สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาพูดกันสดๆเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมนะครับก่อนเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ เรื่องการใส่ปุ๋ยทำไมทางช่องร่มโพเนี่ยถึงใส่ปุ๋ยไวนะครับทำไมสูตรผมเนี่ยถึงไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา ผมมีคำถามนะครับ ที่จะมาถามพี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านเลย ก็คือ ข้าวเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ ช่วงอายุเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยพอเราทราบนะครับ อายุข้าวว่าข้าวเจริญเติบโตนะครับ ช่วงไหนดีที่สุดเนี่ยเราก็จะทราบแล้วว่าช่วงนั้นน่ะ เราควรจะ ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะข้าวมันต้องการธาตุอาหารมากนะครับ ในการเจริญเติบโต ดังนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยกตัวอย่าง สมมุตินะครับ ผมเนี่ยทำข้าว 89 ไก่ทองคำ ผมก็ไปศึกษาก่อนนะครับ ว่าข้าวไก่ทองไอ้89 ไก่ทองคำเนี่ย มันอายุการเก็บเกี่ยวเท่าไหร่ อายุการเก็บเกี่ยว 89 วัน แล้วข้าวอ่ะจะท้องตอนเท่าไหร่นะครับ ข้าวท้องประมาณ55 วันนะครับ ต้นเริ่มกลม นั่นแหละ ต้นกลมคือข้าวท้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราพอจะ ขีดเส้นได้แล้วนะครับ สิ้นสุดการเจริญเติบโตคืออายุ 55 วัน คือพอข้าวท้องเนี่ยทุกอย่างนะครับ มันจะหยุดเลย ทุกอย่างจะหยุดจริงๆครับ เพราะว่าเหมือนคนถ้าโตเต็มที่แล้วนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยเยอะไปตอนข้าวท้องเกิดอะไรขึ้น ธาตุอาหารมากจนเกินไปครับ ขึ้นใบ ทำให้ใบนะครับ งามมากเลยเป็นใบตะไคร้เลยนะครับ เกิดอาการน็อกปุ๋ยหลงงาม นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นสาเหตุของ เมล็ดด่าง เมล็ดดำ เมล็ดลีบนะครับ ข้าวไม่ก้ม นี่แหละสำคัญ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทราบแล้วนะครับว่า ข้าวต้องการธาตุอาหารช่วงไหนล่ะ เราก็จะเวลามันก็จะบีบลงมาแล้วนะครับ จาก 55 วันลงมานะครับ จาก 55 วันลงมา ก็ดังนั้น ระยะเวลาก็คือประมาณ ผมคิดเลยนะ ตัวผมคิดเนี่ย ผมลองทดลองดู ข้าวที่จะเจริญเติบโตที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คืออายุประมาณ 30 วัน นะครับ ตั้งแต่ 30 วัน นะครับ จนถึง 40 วันช่วงเนี้ย นะครับ ข้าวจะ โตดีมากนะครับ ข้าวจะโตดีมาก ควรจะบำรุง เพราะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าสูตรปุ๋ยร่มโพธิชาแนลเนี่ยทำไมทางช่องร่มโพเนี่ยถึงแนะนำนะครับว่ารอบแรกเนี่ยผมให้ใส่ปุ๋ยให้ไวเลยนะ 14 วันนะครับ ผมใช้เป็นสูตรไนโตรเจนล้วนๆก็คือ 30 00 10 กิโลกรัมต่อไร่ก็คือผมใช้เพื่อการกระตุ้นราก และรอบที่2นะครับผมจะนับมา12วันเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยปุ๋ยเคมีนะครับจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ15วัน สูตรปุ๋ยของผมผมจะไม่รอนะครับให้ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ยโดยเด็ดขาดผมจะใส่ ปุ๋ยต่อเนื่องเลยนะครับก็คืออายุ26วัน อันนี้จะเป็นสูตรเร่งลำต้นนะครับก็คือสูตร3ต่อ1 16 20 0 3ส่วนผสมกับยูเรีย1ส่วนนะครับผมใช้ในอัตราส่วน20กิโลกรัมต่อไร่ และหลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไปรอบ2อายุ26วันแล้วเนี่ยผมก็จะสำรวจแปลงแล้วนะครับ สำคัญมากเลยนะครับการพรมปุ๋ยจะสังเกตนะครับว่าปุ๋ยผมเนี่ยจะกองอยู่ตรงนี้เลยนะครับสูตรเร่งลำต้นก็คือ26วันกว่าจะไปออกฤทธิ์จริงๆก็ประมาณ1เดือน30วันข้าวก็จะเริ่มใช้ปุ๋ยได้เต็มที่นะครับแล้วใส่ตอนนี้โหเราจะแปลกหูแปลกตามากครับ กอก็แตกดีนะครับต้นก็ใหญ่ข้าวออกมารวงก็เป็นดอกข่ารวงก็ใหญ่เลย นะครับแล้วพอทุกอย่างจบนะครับปุ๋ยสูตร3ต่อ1เนี่ยคือสูตรทำให้ลำต้นใหญ่ จะหยุดใส่ก็ต่อเมื่อนะครับข้าวเริ่มกลม ก็ประมาณอายุ50วัน55วันทุกอย่างต้องจบนะครับปุ๋ยสูตรเร่งลำต้นเนี่ยเราอยากจะใส่ปุ๋ยมากขนาดไหนเนี่ย เราต้องใส่ภายในระยะเวลานะครับที่มันกำหนดก็คือ30กว่าวันทุกอย่างต้องจบ พออายุประมาณนะครับ55วันผมก็จะใส่เป็นปุ๋ยรับท้องเนี่ยปุ๋ยรับท้องนะครับที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นสูตร15 3ตัวนะครับก็คือ มีเป็นปุ๋ยสูตรเป็นปุ๋ยครบสูตรนั่นแหละนะครับใส่เพื่ออะไรนะครับใส่เพื่อ เร่งน้ำหนักนะครับสร้างแป้งเสริมแป้งนะครับผมจะใช้แค่10กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยพอพี่น้องเกษตรกรนึกแล้วนะเราจะจับต้นชนปลาย ถูกเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมทำน้ำใหม่ๆอ่ะผมก็ใส่ปุ๋ยแบบว่าโบราณเลยนะครับก็คือรอบแรก1เดือน รอบที่2 2เดือนข้าวท้องพอข้าวออกมาเนี่ยเชื่อไหมว่าผมใส่ปุ๋ยเนี่ยประมาณ ไร่ละลูกเลยนะ แล้วข้าวก็ได้แค่70ถัง80ถังอ่ะ ไม่ใช่ว่าใส่ปุ๋ยไร่ละลูกแล้วจะได้ไร่ละตันนะครับ มันได้แค่นี้จริงๆแต่พอผมมาใส่ปุ๋ยแบบถูกระยะเวลาอย่างเงี้ย10กิโล20กิโล10กิโลก็แค่40กิโลต่อไร่ไม่ถึงไร่ละลูกอ่ะแต่ผมกลับได้ข้าวที่มันเกินไร่เกินนาคือเราใช้ปุ๋ย เขาเรียกว่าถูกช่วงเวลานะครับเราใช้ปุ๋ยถูกระยะเวลาในการสร้างลำต้น เหมือนว่าถ้าเราไปขนปุ๋ยใส่ช่วงข้าวต้นกลมอย่างผมบอกก็แหละแทนที่จะได้ผลบวกนะครับกลับได้ผลลบ เพราะว่าข้าวไม่มีทางโตเด็ดขาดนะครับถ้าข้าวมันได้ท้องแล้วเนี่ยให้เราขนปุ๋ยไปเทอีก นะครับมีแต่เสียกับเสียเท่านั้นนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะใครนะครับที่อยากได้ข้าวดีๆนะครับได้ข้าวสวยๆข้าวงามๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับท่านต้องใส่ประมาณอายุ1เดือนนะครับท่านต้องสำรวจแปลงนะครับหมั่นพรมปุ๋ยและต้องสำรวจสังเกตต้นข้าวด้วยนะครับถ้าต้นข้าวท้องนะครับทุกอย่างต้องจบนะครับทุกอย่างต้องหยุดชะงักเลย นะครับถ้าท่านฝืนถ้าท่านไม่หยุดเนี่ยมันจะส่งผล นะครับต่อเมล็ดข้าวอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเห็นหลายท่านแล้วนะครับโทรมาข้าวไม่โตข้าวแกน กลัวข้าวได้ไม่ดีเอาปุ๋ยนะครับไปใส่เพิ่มตอนข้าวท้องพอออกรวงมานะครับไม่มีน้ำหนักเลยบางครั้งก็รวงแห้งเลย อันนี้นะครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องนะเพราะว่าการทำนารอบต่อไปนะครับกำลังจะมาถึงแล้วนะโดยเฉพาะ FC ร่มโพชาแนลนะครับผมก็อยากจะเห็นนะครับร่มโพชาแนลที่คนมาติดตามเนี่ย มาคอมเมนต์นะครับเหมือนปีที่ผ่านมาว่าได้กันเกินไร่เกินนาโอ้โหผมชอบครับเวลาผมเจอคอมเมนต์พวกนั้นน่ะ คือแบบมันเป็นความสุขทางใจไปแล้วครับเนาะตรงนี้เราก็มีอะไรก็พยายามที่จะแนะนำแนวทาง เดี๋ยวสำหรับเรื่องต่อไปนะครับเดี๋ยวมีเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปนะครับแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ